ฮัลโหล สวัสดีค่ะทรายค่ะ มาพบกันนอกสถานที่นะคะ ตอนนี้ทรายอยู่ที่เลอเมริเดียนเชียงรายค่ะ ก็มาเที่ยวเชียงรายนะคะ ทุกครั้งที่มาเที่ยวเนี่ย item ที่ไม่เคยขาดต้องพกมาเสมอนะคะ ก็คือกันแดดนั่นเอง ถามว่ากันแดดเนี่ยสำคัญยังไง ตะกี้อาจจะเห็นบรรยากาศข้างนอกนะคะ ก็มีเมฆพอดีว่าฝนเพิ่งโปรยปลายลงไปนะคะ หน้าฝนก็มีฝนบ้างเป็นธรรมดาเนอะหลายคนมาเที่ยวเนี่ยก็ชอบชะล่าใจใช่ไหมถ้าเรามาเอ๊ะช่วงนี้ไม่น่ามีแดดเราก็จะลืมดูแลผิวแล้วก็ลืมปกป้องผิว แต่จริงๆแล้วอะแค่มีแสงในช่วงกลางวันนะคะ ก็มีรังสี UV ที่ทำร้ายผิวเราได้แล้วนะ รังสี UV เขามี 2 แบบ แบบแรกนะคะก็คือ UVB จำง่ายๆ B คือ burn นะคะ ก็คือรังสี UV ที่ทำให้ผิวเราแสบร้อนนะคะ แบบเวลาเราออกแดดจัดๆแต่เนี่ยมีเมฆอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้แสบร้อนคงไม่เป็นไรมั้ง แต่ยังมีอีกตัวร้ายนะคะก็คือ UVA ค่ะ UVA ง่ายๆ A ก็คือ aging นะคะ เป็นตัวที่ทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยตัวนี้แหละสำคัญนักละน่ากลัวนะคะ เป็นรังสีที่สามารถทะลุผ่านกระจกเรานั่งข้างในห้องเราก็ยังโดน UVA ได้เลยอะดังนั้นการปกป้องผิวจากกันแดดนะคะ จึงเป็นเรื่องสำคัญปกป้องก่อนอย่าเพิ่งให้ผิวหมองคล้ำอย่าเพิ่งให้มันเกิดจุดด่างดำผิวเราก็จะได้สวยอยู่กับเราไปนานๆนะคะ เดี๋ยวก่อนออกไปข้างนอกนะคะ จะทำการพ่น Body Mist Sunblock ตัวนี้ ตัว หัวสเปรย์เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ กดพ่นง่ายมาก เห็นละอองไหมละอองละเอียดมากเลย ก็คือสามารถพ่นไปได้เลย ไม่ต้องเอามือทาถูง่ายเนาะ แล้วก็ที่ชอบที่สุดนะคะก็คือ สามารถพ่นข้างหลังได้อะปกติข้างหลังไม่สามารถทากันแดดได้นะคะ มือเราไม่ถึง แต่ว่าถ้าเป็นหัวสเปรย์เนี่ยพ่นลงไปได้เลย ปะ เข้าถึงในจุดที่ พ่นลำบาก เราไม่ง้อแฟนให้เราทาเลย มาเอาให้ทั่วนะคะ นี่มาดูผิวหลังทา ไม่หนึบด้วย ไม่เหนอะหนะนะคะ แต่ถามว่ามันเหมือนแบบไม่ได้ทาอะไรเลยไหมเอ้ยมันก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ ก็มีตัวที่เคลือบผิวนิดนึง แต่ไม่ได้ทำให้รู้สึกเหนียว รับประกันว่าเหนียวน้อยกว่ากันแดดแบบครีม 100% เหนียวน้อยกว่าแน่ๆ แทบไม่เหนอะเลยแหละ จับได้นะคะ ตะกี้พ่นทั่วตัวแล้วจะบอกว่าตัวนี้หน้าก็ใช้ได้นะคะ แต่หน้าเนี่ยไม่แนะนำให้พ่นเข้ามาโดยตรงนะคะ ให้พ่นใส่มือ พ่นใส่มือแบบนี้ แล้วก็ทำการกด เบาๆที่หน้านะคะ เสร็จเรียบร้อยทั่วตัวแล้วเดี๋ยววันนี้จะไปลุยกัน ซึ่งก็จะพกตัวนี้ออกไปด้วย สามารถเติมระหว่างวันได้เลยนะคะ เพราะเราไม่ต้องมานั่งลูบให้เหนอะใช่ไหมแต่เขาบอกตัวนี้ทนไม่ต้องพ่นซ้ำระหว่างวันหลายรอบ เดี๋ยวดูก่อนว่าลุยทั้งวันแล้ว เอ๊ะจะพ่นตอนไหนดีค่ะ ไปเที่ยวกัน ฮัลโหลกลับมาที่โรงแรมแล้วนะคะ หลังจากที่ออกไปตะลุยเที่ยวเชียงรายมาทั้งวันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ใช้กันแดด Sunplay UV Body Mist SPF 80 PA บวกบวกบวกพ่นรอบเช้า 1 รอบนะคะ แล้วทรายก็พ่นซ้ำอีก 1 รอบที่ไร่บุญรอดนะคะ เนื่องจากว่าตอนนั้นแดดจัดมากเพื่อความสบายใจขอลงกันแดดซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ก็มาสรุปผลดูผิวตอนนี้กัน พลิกด้านสองด้านให้ชมกันนะคะ ก็จะเห็นว่าไม่ได้คล้ำลงแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ไม่มีการ burn แดดด้วยสำหรับประสิทธิภาพก็อย่างที่เขาให้มานะคะ มี SPF 80 PA บวกบวกบวก แล้วก็ที่เขาบอกว่าของเขาเนี่ยเสถียรเพราะว่ามี Photo Stability นะคะ ก็คือความเสถียรของสารกันแดดเนี่ยใส่ว่าโอเคมากๆเลย แต่ก็เพื่อความสบายใจใส่แนะนำนะคะ ถ้าเราออกแดดจัด outdoor เนี่ยพ่นซ้ำระหว่างวันดีที่สุดค่ะก็ตัวนี้ที่ work มากสำหรับทรายคือมันไม่เหนอะหนะแล้วก็ใช้ซ้ำระหว่างวันได้เหมาะสำหรับสาวที่รักการผจญภัยรักการออกไปสู่ outdoor แบบทรายมากๆนะคะ ก็ใครมาเที่ยวแนะนำว่าพกอย่างนี้มาแล้วก็เติมระหว่างวัน หลังจากกลับจากเที่ยวเนี่ยผิวจะได้ยังคงสวยเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ Sunplay ที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ทดลองนะคะ ใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยตาม Watsons ตาม Tops Tsuruha Gourmet Market นะคะ EVEANDBOY ก็ยังมีเลย เอาว่าหาซื้อง่ายมากๆนะคะอ๋อ Home Fresh Mart ก็มีด้วยนะ ก็ราคาใส่ว่าอยู่ที่ไม่ได้แพงมากรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ 400-500 495 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ ราคาไม่ได้สูงมาก แล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะคะ ไม่เหนอะหนะด้วย อย่าลืมดูแลผิวสวยๆกันเวลามาเที่ยวนะคะ แล้วก็ใครลองใช้แล้วรู้สึกยังไงก็มาแชร์ให้ทรายฟังกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย